เครื่องใช้สำคัญต่างๆก็ได้แก่พระมหาพิชัยราชรถ ซึ่งเป็นราชรถสูงขนาดใหญ่เช่นเดียวกับสมัยอยุธยา พระมหาพิชัยราชรถนั้นสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ยาว หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เซนติเมตร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดให้สร้างขึ้นเพื่อการพระบรมศพสมเด็จพระปฐมบรมราชชนก ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบแปด ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบสอง ได้ใช้พระมหาพิชัยราชรถทรงพระโกศพระศพสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระยาเทพสุดาวดีอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นใช้อัญเชิญเฉพาะพระบรมศพพระเจ้าแผ่นดิน ในงานพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ใช้พระมหาพิชัยราชรถเป็นราชรถทรงพระโกศซึ่งนับเป็นพระเกียรติยศสูงสุด
ขณะนี้ภูษามาลาที่ถวายประคองพระบรมโกศบนพระยานมาศสามลำคาญถวายบังคมแล้วลงจาก พระยานมาศสามลำคาญนะครับ เจ้าพนักงานเลื่อน จานรองพระบรมโกศเพื่อเชิญพระบรมโกศไปตามรางขึ้นประดิษฐานที่ ท้ายเกรินบันไดนาคซึ่งเทียบอยู่ที่พระมหาพิชัยราชรถ และณที่นี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการสดับปกรณ์ที่ท้ายเกรินบันไดนาคพระสงฆ์จำนวนยี่สิบรูปครับ เจ้าพนักงานเลื่อนเชิญพระบรมโกศ ไปตามรางนะครับ พระบรมโกศนั้นประดิษฐานอยู่บนแท่นไม้ที่เรียกว่าจานรองรับ มีลักษณะเป็นแท่นไม้รูปแปดเหลี่ยมตามลักษณะฐานของพระบรมโกศนะครับ และเจ้าพนักงานถอยพระยานมาศสามลำคาญที่ได้ส่งเสด็จพระบรมโกศเสร็จเรียบร้อยแล้วออกไปพักคอยตามถนนท้ายวังครับ จะเห็นได้นะครับว่าเจ้าพนักงานที่หามพระยานมาศสามลำคาญกำลังจะเชิญพระยานมาศสามลำคาญออกไป ขยับเลื่อนออกมาจากระยะที่เทียบชิดอยู่กับเกรินบันไดนาคพอให้เจ้าพนักงานสอดตัวเข้าปฏิบัติได้นะครับ เชิญขึ้นบนบ่า แล้วก็หามออกไปพักที่ถนนท้ายวัง จะสังเกตเห็นได้ว่ามี พระสัปตปฎลเศวตฉัตรคันดานอีกองค์หนึ่งที่จะพนักงานรอถวายกางกั้น เพราะว่าองค์เดิมนั้น ได้สร้างขึ้นสำหรับพระยานามาศสามลำคาญโดยเฉพาะนะครับ เมื่อเชิญพระบรมโกศขึ้นประดิษฐานที่ท้ายเกรินบันไดนาคแล้ว จะได้ถวายกางกั้นพระสัปตปฎลเศวตฉัตรคันดานที่จัดเตรียมไว้อีกองค์หนึ่งทางด้านซ้ายมือแล้วครับ
สำหรับเกรินบันไดนาคที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะถือได้ว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ของช่างไทยสมัยโบราณที่มีเทคนิคทำนองเดียวกับกว้าน ทางด้านใต้นะคะถ้าภาพจับได้จะเห็นมีลวดสลิงนะคะมีกว้านสำหรับหมุนเชิญแท่นเกรินที่อยู่ด้านท้ายขึ้นยกระดับพระโกศให้เสมอกันกับพระมหาพิชัยราชรถค่ะ
เจ้านายที่คิดประดิษฐ์เกรินบันไดนาคที่เป็นลักษณะกลไกอย่างกว้านของเรานี้นะครับ ก็คือพระสัมพันธวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี ซึ่งพระนามเดิมว่าจุ้ยทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จ พระเจ้าพี่นางเธอพระองค์น้อยครับคือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์พระเชษฐภคินีในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเพราะฉะนั้นจึงทรงดำรงอยู่ในฐานะเป็นพระนัดดาในรัชกาลที่หนึ่งและเป็นเจ้านายชั้นเรียงพี่เรียงน้องกันกับพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้ทรงกำกับราชการกรมวังและกรมมหาดไทยสิ้นพระชนในรัชกาลที่สอง เมื่อพระชนมายุได้ห้าสิบสามปีทรงเป็นต้นราชสกุลมนตรีกุลนะครับทรงมีฝีพระหัตถ์ในเรื่องของงานช่างและเรื่องของการละครตลอดจนกระทั่งการบริหารราชการแผ่นดินอีกหลายกระทรวงทบวงกรมครับ
ค่ะนอกจากเกรินเทียบพระมหาพิชัยราชรถแล้วนะคะยังมีเกรินและสะพานเกรินที่ทอดสำหรับอัญเชิญพระบรมโกศหลังจากเวียนพระเมรุเข้าสู่พระเมรุมาตรไปประดิษฐานเหนือพระจิตกาธานเพื่อถวายพระเพลิงพระบรมศพแล้วเจ้าพนักงานก็จะถอดสะพานเกรินนี้ออกไป
เจ้าพนักงานติดตั้ง ท้ายเกรินบันไดนาคนะครับ ซึ่งเป็นส่วนประกอบเพื่อความงดงาม แล้วปูลาดพระ สุจนี สำหรับเป็นที่ประทับของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทอดผ้าสดับปกรณ์ท้ายเกริน จำนวนพระสงฆ์ที่สดับปกรณ์ท้ายเกรินวันนี้มีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบ รูปนะครับแบ่งเป็นสี่เที่ยวเที่ยวละห้ารูปทั้งหมดเป็นพระภิกษุในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม โดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชจะทรงทอดผ้าสองเที่ยวแรกและสองเที่ยวต่อมา เป็นของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเสด็จพระดำเนินจากพระพลายกไปที่ท้ายเกรินบันไดนาคเพื่อทรงทอดผ้าสดับปกรณ์ในเที่ยวแรกครับ
สำหรับพระภิกษุที่จะสดับปกรณ์ในเที่ยวแรกนี้นะคะ คือพระธรรมราชานุวัตรพระศรีวชิราภรณ์พระมหาสุรพลปทเก้าพระครูวิมลจริยาภรณ์พระครูวินัยทรมานพค่ะ พระสงฆ์ที่สดับประกรณ์ท้ายเกริ่นนี้ทั้งหมดเป็นพระจากวัดโพนะคะทั้งหมดยี่สิบรูปด้วยกันค่ะ
นี่คือพระเที่ยวแรกห้ารูปนะครับ มีพระธรรมราชานุวัตรเป็นหัวหน้า คำภาวนาในเวลาสดับปกรณ์นั้น ก็ดังที่ได้เรียนแล้วในต้นรายการถ่ายทอดเป็นคาถาที่ขึ้นต้นด้วยอนิจจาวัตสังขาราพรรณนาถึงความไม่เที่ยงของสังขารทั้งหลายเมื่อมีเกิดขึ้นแล้วยังมีแตกดับไปเป็นธรรมดา ทรงทอดผ้าไตรสำหรับพระภิกษุสงฆ์ในเที่ยวที่สองครับ
สำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่จะสดับปกรณ์ในเที่ยวที่สองนี้นะคะ ประกอบด้วยพระเทพวรมุนีพระอุดรคณารักษ์พระถาปนกิจโกศลพระครูสมุหวรคณิสรสิทธิการ และพระครูปลัดวินัย